สวัสดีจากบ้านแม่เอค่ะ แม่เอมาแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปอยู่ในช่วงกันยายนค่ะ มาช้าแต่มานะ คือช่วงนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดติดกันสามวันค่ะ เราตั้งใจไว้ว่าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับลูกค่ะ คือไอน่าจังเนี่ยบอกว่ามีดอกไม้ชนิดนึงค่ะ ที่อ่านการ์ตูนแล้วรู้สึกว่าอยากมาดูมากๆเลย ไอน่าจังเนี่ยเป็นแฟนคลับของการ์ตูนที่ชื่อว่าดาบพิฆาตอสูรนะคะ ก็เป็นอนิเมะยอดฮิตค่ะ วันนี้เราตั้งใจจะพาลูกมาดูดอกไม้ที่ชื่อว่า Higanbana ค่ะ เดี๋ยวแม่เอจะลงไปถ่ายรูปกับน้องไอน่าแค่สองคนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราพาคุณย่ามาด้วยค่ะ ดอก Higanbana คือตามความเชื่อของคนโบราณนะคะ คือเป็นดอกไม้ที่ไม่ค่อยดีต่อใจของผู้สูงอายุเท่าไหร่นักค่ะ เพราะถือว่าเป็นดอกไม้แห่งความตายค่ะ คือคนสูงอายุเห็นแล้วก็ไม่ค่อยจะสดชื่นนะคะ บางทีก็จะเห็นตามสุสานต่างๆค่ะ ตามท้องไร่ท้องนาคือเขาจะไม่ค่อยปลูกประดับบ้านกันนะ อีกทั้งยังดอกไม้ชนิดนี้ มีพิษค่ะ ก็คือคาดว่าที่เขาเอามาปลูกในท้องไร่ท้องนาคือจะช่วยกันแมลงค่ะ
พี่ไอน่า มาชมท้องทุ่งค่ะ ของใครก็ไม่รู้นะ ขอเข้าดูนิดนึง นี่เขาเกี่ยวข้าวกันแล้วเหรอเนี่ย นี่ไอน่าจังลูกสวย อันนี้คือ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ น้องไอน่าอยากมาถ่ายรูป น้องอ่านการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะ
アニメで見てな。
อืม
なんかない、近くで見
อนิเมะอะนาไมนานี้
鬼滅の刃。
อืมป่ะ
すごい。見て、めっちゃ綺麗。なんか草生えてる。
ป่ะลูกป่ะ
草のせいで。
ระวังตกท้องร่องนะลูกนะ นู้นค่ะ ตามทุ่งนานะ ตรงนู้น
日本いっぱいだ。
ตรงฝั่งนู้น ก็สวยนะ มีเยอะเลยนะ
えー、あっちの方が多い。
แต่คงจะเดินไม่ถึงนะ พี่ไอน่าถ่ายรูปใหญ่เลย เป็นยังไงบ้างลูก โดเดสกะ
めっちゃ可愛い。
อืม
鬼滅の刃のさ、絵描いてる人さ、さすがに。
ป่ะ โอเคป่ะ
満足。
วันนี้ฝนตกนะคะ แต่ป๊าป๊าก็ใจดีนะ พาเรามาเที่ยวนะ ฝนหยุดตกพอดี นู่นค่ะป๊าป๊าจอดรถรอเนาะ
ตอนนี้นะคะเราจะมาที่จุดพักรถนะคะ หรือมิชิโนเอกิอินากาวะค่ะ อยู่ที่จังหวัดเฮียวโกะค่ะ เราก็มาแวะพักผ่อนเดินเล่นแล้วก็เข้าห้องน้ำกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปฝั่งตรงข้ามของที่จอดรถเมื่อสักครู่นะคะ เขาเขียนชื่อร้านขนมไทยากิว่าชื่อร้านนะคะ นิปงอิจิไทยากิก็คือความหมายคือไทยากิที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ เราก็อยากจะลองค่ะ เพราะว่าเห็นรถจอดเยอะเลยค่ะ พอเข้าไปในร้านนะคะ ก็มีลูกค้ารอคิวเยอะเลยค่ะ ในที่สุดบ้านเราก็ได้ขนมมาแล้วนะ ซื้อมาชิมคนละชิ้นค่ะ นอกจากมาซื้อขนมนะคะ ก็จะมีจุดให้เราถ่ายรูปด้วยนะคะ มี อินสตาแกรม ให้เราติดตามด้วยค่ะ ส่วนขนมก็หน้าตาตามนี้เลยค่ะ รสชาติแม่เอคิดว่าอร่อยเลยนะคะ คุณย่าก็บอกว่าอร่อยค่ะ ธรรมชาติแถวนี้สวยงามจัง แม่เอคิดว่า บรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่ดูแล้วผ่อนคลายค่ะ สบายใจค่ะ แล้วระหว่างทางนะคะ แม่เอจะเห็นคนมาสร้างแคมปิ้งนะคะ คือทำแคมป์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมแคมปิ้งเนี่ยเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่คนญี่ปุ่นให้ความนิยมและสนใจมากๆเลยค่ะ บ้านแม่เอก็เช่นกันนะ เรามาชมบรรยากาศท้องทุ่งด้วยกันค่ะ
มาเจอร้านขายของเก่านะคะ ที่ไม่มีคนขายนะคะ คือมีราคาแปะไว้แล้วก็วางเงินเนาะ นี่ บันได หนึ่งพันห้าร้อยเยน ประตูขายอะไรเนี่ย มีต้นไม้ด้วย ห้าร้อยเยนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต้นไม้ มีเขียนภาษาอังกฤษด้วย นี่เซงเยน โคเรคิเลวะ โคเซงเยน อะ เซงเยน มีจานชามด้วย มัดละสามร้อยเยนนะคะ ก็ สามสาม ไปเก้าสิบบาทประมาณนี้ มีถ่านขายด้วย ถุงละประมาณเก้าสิบบาทนะคะ ถ่าน ไปแคมป์ เนี่ยค่ะ ไม่มีคนขายเนาะ ป่ะ ใช่
วันหยุดเราก็มาทยอยตัดกิ่งไม้บ้านคุณปู่คุณย่าค่ะ จริงๆเราตัดทีเดียวเลยก็ได้นะ แต่เราต้องคำนึงถึงตอนทิ้งขยะด้วยค่ะ เพราะว่าบางวันรถขยะเยอะเกินไปเขาไม่สามารถเก็บไปทิ้งให้เราได้เลยทีเดียวค่ะ
食べていい？うん、うまい。
月をバックに団子食べたら写真撮ったらいい。
団子うめえわ。出るよ。めっちゃ綺麗。ちょっと似てんねん。だからもしかしてその可能性もあるかもしれへん。
うん。
わーい。これ絶対鬼舞辻無惨見たらさ、食べようとすんで。何？いや、普通に白い Higanbana。何？この人もんだ。なんでこう。撮り終わり完成。
だよ、だよ。Higanbana を見つけただけだよ。これは公園じゃないよ。で、もしこうやって開いてとか大きい声、とか、大きい声できるとか、できる。パパやおー
はいはい。
やおやおやお。Higanbana ってさ、暗いイメージあるよね。可愛くて暗い。こんなに綺麗に Higanbana 咲いてるならさ、
ほんまやね。
めっちゃ見てるやん。白い変なの。白い変なのめっちゃおる。